ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแบบรูปและความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูกันซิว่ามีโจทย์อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งมีเลขหนึ่งเลขสี่เลขเก้าเลขสิบหกเลขยี่สิบห้านะคะ ทีนี้เขาบอกว่า โจทย์นะคะบอกว่าจงหาจำนวนที่สิบห้าคืออะไรอ่าวิธีคิดของเราจำนวนที่หนึ่งก็คือหนึ่งเท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งถึงได้หนึ่งนะคะจำนวนที่สองคือเลขอะไรคะเลขสี่ก็คือสองมาจากสี่ก็คือมาจากสองคูณสองนั่นเองจำนวนที่สามคือเลขเก้าก็คือสามคูณสามจำนวนที่สี่คือสิบหกก็คือสี่คูณสี่จำนวนที่ห้าคือยี่สิบห้าก็คือห้าคูณห้าแต่ตรงนี้แต่ตรงนี้นะคะเขาให้เราหาสามสิบหกอ่าก็เป็นคือหกคูณหกนะคะแต่โจทย์เขาถามว่าจงหาจำนวนที่สิบห้าเพราะฉะนั้นจำนวนที่สิบห้าก็คือสิบห้าคูณสิบห้านั่นเองนะคะก็จะได้คำตอบข้อนี้คือสองร้อยยี่สิบห้านะคะอ่าต่อมาข้อที่สองนะคะข้อที่สองจงหาผลบวกของจำนวนคี่ทั้งหมดที่น้อยกว่ายี่สิบอ่าข้อนี้นะคะโจทย์ข้อนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะแต่นักเรียนมาดูกันซิว่าเราทำแบบไหนนะคะให้นักเรียนลองฝึกคิดวิเคราะห์นะคะว่าจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบมีจำนวนกี่จำนวนอ่ะต้องยี่สิบจำนวนแน่นอนนะคะจำนวนนับตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบมีจำนวนคี่กี่จำนวนอะไรบ้างอ่ะมีสิบจำนวนมีหนึ่งมีสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดแล้วก็สิบเก้านะคะหาผลบวกของจำนวนคี่ได้อย่างไรอ่ะเรามาดูในแผ่นต่อไปเรามาดูกันเลยอ่าวิธีที่เราหาคำตอบและเร็วที่ง่ายและเร็วมากที่สุดก็คือการจับคู่นะคะอย่างเช่นเอาเก้ากับสิบเอ็ดมาบวกกันได้ยี่สิบเราค้างไว้ก่อนเอาเจ็ดกับสิบสามมาบวกกันได้ยี่สิบค้างไว้ก่อนนะคะเอาห้ากับสิบห้ามาบวกกันได้ยี่สิบ สามบวกกับสิบเจ็ดได้ยี่สิบและหนึ่งบวกกับสิบเก้าได้ยี่สิบนะคะเสร็จแล้วข้อที่หนึ่งเขาถึงบอกว่าผลบวกมีทั้งหมดกี่คู่ห้าคู่นั่นเองนะคะแต่ละคู่มีผลบวกเท่าไหร่ยี่สิบถูกต้องเลยนะคะที่เราบวกกันมาสามจะได้ผลบวกเท่าไหร่เราก็เอาผลบวกที่ได้มาทั้งหมดทั้งหมดห้า ห้าคู่นะคะคือยี่สิบบวกยี่สิบบวกยี่สิบบวกยี่สิบและบวกยี่สิบหรือเท่ากับห้าคูณยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นจำนวนหนึ่งถึงยี่สิบในข้อนี้นะคะเราก็จะมีผลลัพธ์คือคำตอบคือหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ